วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแถวบ้านไอ้ตาเว้ยโรงแรมแถวบ้านไอ้ตาเว้ยวันนี้เราก็แบบว่าจะมาเยี่ยมมันซะหน่อยนะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน
เฮ้ย เฮียมาหาเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยแม่งพูดกูอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าได้ข่าวว่าพี่ตาเนี่ยแกปั้นรถคันหนึ่งก็คือรถอ่าอะไรนะรถห้าสามเหรอหรืออะไรเวฟเวฟไปหลุยอะ
ห้าสี่ลูกพ่อชักแม่
สำหรับใครที่อยากให้ผมนะมาจัดการสภาพรถเจ้าเอ็มโลทองคันนี้นะครับผมกดบวกสิบมาถ้าเกิดบวกสิบประมาณร้อย
บวกสิบให้หน่อย
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศาเดี๋ยวนะทุกคนก็ในวันนี้นะครับน้องๆน้องๆเห็นไหมว่าเราอยู่ไหนแพรคุ้นไหมแบบว่าสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะที่เราเคยมานอนที่เนี่ยแพร
เวอร์สิบปี
<laughs> ไม่ใช่สิบปีครับผมคือเอาง่ายๆเลยวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแถวบ้านไอ้ตาเว้ยโรงแรมแถวบ้านไอ้ตาเว้ยหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้มาหามันประมาณ ห้าหก เดือนได้แล้วแม่แพรนานมากเนาะช่วงโควิดนั้นคือง่ายๆเลยเราอ่ะนัดกันว่าเราจะมาหากันแต่ว่าบางครั้งเวลาเราจะมาปุ๊บมันเป็นโควิดใช่ไหมเวลาเราว่างปุ๊บเราเป็นโควิดเวลาเราจะมาอีกรอบนึงปุ๊บลูกน้องเป็นโอเคงั้นตอนนี้ไม่มาแม่งแล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้เราจะมาแบบว่ามาหาเพื่อนเก่าหน่อยหลังจากที่วันเกิดไอ้นุกบอกเลยว่าเราเนี่ยคิดถึงมันมากเลยวันนี้เราก็แบบว่าจะมาเยี่ยมมันซะหน่อยนะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วน้องๆคิดว่าคลิปเนี้ยมันจะดีใจไหม
ทำไม
แพรว่าเอ้าก็เราไม่ได้เจอมานานเลยแล้วคนดูเรียกร้องกันมาหลายคนมากเลยว่าพี่ครับช่วยมาหาพี่ตาหน่อยอะไรอย่างนี้หน่อยแต่บอกเลยเมื่อวานหนักมากเมื่อวานเรามาถึงแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปถูกไหมเรามาถึงดึกบางคนบอกว่าพี่ทำไมเสียงพี่เปลี่ยนอย่างนี้อ่ะ <coughs> ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าเวลาเรามาบ้านมันมันจะเป็นยังไงนะแพร
ก็พานอนดึกไง
เออมันจะพาปุ้นมันพาผมไปปุ้นมาเมื่อวานแม่งแบบหืมเหลืองเลยอ่ะบอกให้โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปหาไอ้ตากันเลยดีกว่าทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บ้านไข่แพรห้างหุ้นส่วนจำกัดมาลีอีอีจังคือบอกเลยว่ามันตั้งได้ยังไงใช่ไหมแพรคือไม่รู้เหมือนกันว่ามันตั้งได้ไงนะครับ
แกก็ตั้งบ้างดิเฟรมแกตั้งบ้างดิ
เอ้ยอะไรนะ
ป่าเฟรมมีอี้จัง
เอาไหมอ้าวทุกคนครับขยายผมตั้งบริษัทไปเลยนะป๋าเฟรมอีอีจังใช่ไหมเออได้เลยนี่นี่เพื่อนรักเพื่อนตะอยู่ปะครับเพื่อนเข้ามาเข้ามาอันนี้คือบอกเลยว่าเวลามาบ้านมันต้องปิดบ้านนะครับถ้าไม่ปิดบ้านนะหมาแม่งออกไปแบบว่าคือเราเคยได้ไล่จับหมาใช่ไหมแพรไล่จับแบบว่าไอ้เหี้ยแบบสุดอะ เย้ สวัสดีครับเพื่อนรัก
ไอ้ยมึงมาไงเนี่ย
โอ้โห ทำเป็น
ใครพานมาวะเนี่ย
เฮ้ย อ้าว กูเพื่อนมึงไง คิดถึง
โอ้โหคิดถึงทุกวัน
เฮ้ยได้ข่าวว่า
นัดกันไว้แล้วเปล่ามึงนัดกันกับใครไว้เนี่ย
ไม่นัดอะไรเลยวันนี้ตั้งใจมาหาเพื่อนเนี่ย
จะไปไหน
เออก็วันนี้เพื่อนจะพาไปกินไม่ใช่เหรอ
นั่น
พาไป
ไม่ใช่ว่าจะไปถ่ายงานกันกินพวกแบบซอยจุ๊อ่ะ
อุ้ยงั้นเราแบบขอจุ้ยใหญ่ได้ไหมแบบตู้อะ อ้ว
อ๋ออยากได้จุ้ยใหญ่เริ่มถามคนนั้นก่อนนะ
เออ โอ้ยแม่เอาปุ้นไม่ได้ไหมปุ้นอ่ะ
ไม่มีพวกสิ่งกฎหมายไม่มี
ถูกกฎหมายแล้ว
เอาหรอก็ไม่มีก็ไม่มี
เออมั่วอะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยนี่แฟนอุตส่าห์พามานี่แบบว่าบอกคิดถึงไอ้นุกมากเลยอยู่ไหนเนี่ยนุกเนี่ย
ดูฟิลก่อน อ๋อตายตาย หยอกหยอกมันไปทำฟัน
ตาย อ๋อไปทำฟันวันนี้ตาเพื่อนตาแล้วก็อยู่บ้าน
อืม ใช่
นี่น้องๆขอหลายคนมากเลยว่ามาหาพี่ตาหน่อยอะไรอย่างนี้แบบตั้งแต่คราวนั้นที่เราเจอกันคือรถพังไปคันนึงเลยเหรอ
โหตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่
ยังอยู่อีกเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ก็ที่มึงทำอยู่มันยังพังอยู่อย่างนั้นแหละ กูเลยปล่อยอยู่งั้นเลย
เอาจริงไหมเนี่ย
เอาจริงไม่ได้โกหก
เฮ้ยไหนไหนไหนดูหน่อยโหไหนคอมเยสคอมยังไม่เปลี่ยนแปลงอีกครับเนี่ย
อ๋อก็
ยังอยู่อีกเหรอ
ก็ประมาณแปดเก้าหมื่นนะ
แปดเก้าหมื่นเหมือนเดิมเฮ้ยมีสติกเกอร์
ใช่สามศูนย์หกศูนย์
แจ็คแมปโฮด้วยว่ะ
ใช่โน้ตบุ๊กอีกสี่หมื่น
โอ้โหอันนี้คือแบบว่าสภาพสตรีมเมอร์คนเก่าๆที่เราแบบว่าน้องๆสมัยเก่าอาจจะรู้นะครับแต่ว่า
แต่เขายังคง character เก้าอี้
character เก้าอี้นี่คือแบบพังไปกี่ตัวเนี่ย
ยังนี่ยังไม่พังเลยอยู่มานานห้าปีแล้ว
อยู่นานเหรอเอาแล้วปกติแบบว่าเวลาหัวร้อนต้องทำไงนะหัวร้อนเฮ้ยเอาดิ
เฮ้ย เฮีย มาหายเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยแม่งเพื่อนกูอีกแล้วเฮ้ยอันนี้คือเพื่อนมาหาเนี่ยผมไม่คิดถึงกันบ้างเลยเหรอ
ก็ก็คิดถึง
โอ้คิดถึงเหรอวันนี้
แล้วมามึงไม่บอกก่อนนะ
ทำไมอ่ะบอกไม่ได้ไม่
ไม่จะได้พาไปพาไปกินข้าวข้างนอกบ้านไงจะได้แบบ
โอ้ยคนใจดีเฮ้ยเดี๋ยวพี่สจตามมานี่อีกเดี๋ยวกำลัง
ใครสอจอ
พี่แบงค์ไง
อ๋อ
เขามีฉายาว่าสจ number one ไม่รู้จักเหรอ
ลืมลืมนานแล้วนานแล้วนานแล้วลืม
มึงลืมแล้วเหรอ เอ้ยโอ้โหลืมพี่ลืมน้องวะเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ย ต้องเอาอะไรมาเคาะหน่อยแล้วสนิมแล้วเนาะเก่าเกิน
เอา เอาโห
หยอก
โคตรโง่ไอ้เหี้ยเฮ้ยไหนบ้านได้ข่าวว่ามันมีรถแรงๆเนี่ยแบบมันพาดูรถหน่อย
นี่มึงแข่งรถน้องกูไหม
ไปไปดูดิมึงมาดูดิหลุย
ไอ้หลุย
อันนี้มัน xmax ที่คุ้นๆกันนี่หว่าเนี่ยอันนี้คุ้นมากเลยนะคันนี้
เก้าหมื่นกว่า
เก้าหมื่นกว่าขายไหมครับ
ใช่ ไม่ขายครับ
ทำไมไม่ขายอะครับ
รถมือหนึ่งผมไม่ค่อยอยากขาย
รถมือหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าได้ข่าวว่าพี่ตาเนี่ยแกปั้นรถคันหนึ่งก็คือรถอ่าอะไรนะรถห้าสามเหรอหรืออะไรเวฟเวฟไอ้หลุยอะ
ห้าสี่ลูกพ่อชักแม่
ห้าสี่ลูกพ่อชักแม่แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเป็นยังไงไหนไม่จอดอยู่ไหน
เอ้ยไอ้หลุยขับไอ้หลุยขับร้อยหกสิบอ่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
จริงจริง
ห้าสี่ชักลูกอะไรนะห้าสี่นะ
ลูกพ่อชักแม่
ห้าสามลูกพ่อชักแม่เด็ดอันนี้ก็คือมัดแต่งไอ้ตัวร้ายนะครับผม
โอ้ปล่อยโสครับ
เอ้ยทำไม
นี่ที่มึงทำยังอยู่เลยเนี่ยเนี่ย
เด็ด
เนี่ยไฟเลี้ยวอีกกูยังปล่อยโสอยู่เลย
อันนี้อันนี้เอาดีๆตั้งแต่สภาพตอนนั้นแล้วนะโอ้โหกูเหมือนกูผิดมากเลยว่ะเดี๋ยวกู
ใช่
หลุยไม่เอาใจรถมา
เดี๋ยวกูจะเอางี้รอบหน้ากูกูจะ
ที่เขาต้องความ
สุดสุด
ซื้อให้
จะไม่ได้
อันเนี้ยดูดิโคตรสุดอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โหมึงจะแจ๋วไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ารถคันนี้ได้ข่าวว่าแบบไปขี่
สุดใจอะไรเทียมเนี่ย
สนใจอะไรเทียมแล้วกูถามจริงทำไมมึงแต่งทีนึงมึงแต่งไม่เหมือนกันเลยว่าแบบแต่งอ่ะข้างหน้าแต่งมึงแต่งไงของมึงเนี่ย
มึงถามมันดิ
แต่งไม่เป็น
แต่งไม่เป็น
ใช่
แต่งแต่งให้เปล่ามีเงินสักแสนนึงไหม
อืมไม่มีอ่ะ
เนี่ยก็ดูเลยมันขับเนี่ยมันขับร้อย
อุ้ย
อุ้ย
หกสิบเนี่ยดูดิ
เอ้ยไอ้บูสัตว์
ใช่เหรอ
ดูดิ ดูดิ มันไม่มีเลยอ่ะน็อตสเตอร์มีตัวเดียวอ่ะขาดหมดเลยอ่ะ
เอาเอา อะไรอ่ะ
มึงให้มัน
มันไม่ได้ขี่แล้ว
มึงขี่ยังไงแล้วถ้าเจอเหลือตัวเดียวเนี่ย
มันขับมันขับร้อยหกสิบอ่ะมันขับอ่ะ
สภาพสตาร์ทติดหรือเปล่าเนี่ย
เออเอากุญแจดิ
ไอ้เหี้ย
เอาแจ๊ก่อน
เออเอากุญแจก่อนเฮ้ยแต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ขับได้กี่ปีนะ
ขับไม่ได้แล้วขับไม่ได้แล้วเจ๊งแล้ว
ร้อยหกร้อยหกสิบ
เจ๊งแล้วเหรอ
ใครดูคลิปนี้อย่ามาขโมยก็ขโมยไปเลยนะครับ
เออเอางี้
เอาไปเลยครับถอดไปเลย
ร้อยหกสิบ
กูซื้อต่อเลยมึงตั้งราคาเลยมึงประมูลเท่าไหร่
ห้าพันนี้ขายออกไหมเนี่ย
เอ่อถ้าถ้าเป็นสภาพนี้นะกูตีสภาพแล้วไม่ออกไม่ออก
ฮะ
ฮะ
ห้าพันยังไม่ออกอีกเหรอ
ไอ้ยังมีเล่มมีทะเบียนนะเนี่ย
คือกูต้องบอกก่อนนะถึงแม้จะมีเล่มมีทะเบียนเนี่ยมึงดูดิรถอย่างก็เป็นซากไอ้เหี้ย
ราคาพวกกันหรือเปล่าเนี่ยราคาเนี้ยไม่เคย
ชิบหาย
เออ
ซื้ออ่ะ
เอางี้ถ้ากูซื้อนะ
อ่ะมึงถามคนดูเนี่ยห้าพันมันยังมาขอต่อผมอีกอ่ะ ยกไปเลยก็รถหลังกระบะเนี่ย
กูบอกเลย สามพันห้า
โอ้
คุยกูข้างหน้าเลยดีกว่าสามพันห้า
คุยทำไมอ่ะสตาร์ทติดหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย
ติดติดติด
ไอ้เหี้ย
ติด
แล้วแล้วคันนี้ยังยังสตาร์ทเหมือนเดิมใช่ไหม
ติดยังไงก็ติด
สตาร์ทติดเหมือนเดิมใช้อยู่
แต่ ใช้ใช้อยู่เหมือนเดิมด้วยแล้วทำไมถึงไม่ซ่อมล่ะเพื่อน
อ๋อรอเจ้าเจ้าของมาให้มาเปลี่ยนอ่ะ ทำแถวไว้นี่มึง
ได้ เอางี้ทุกคนสำหรับใครที่อยากให้ผมนะมาจัดการสภาพรถเจ้าเอ็มโลทองคันนี้นะครับผมกดบวกสิบมาถ้าเกิดบวกสิบประมาณร้อย
บวกสิบให้หน่อย
เออบวกสิบเท่าไหร่เดี๋ยวผมจัดสภาพเดี๋ยวผมซื้อของมาจัดสภาพในคันนี้เลย
โอ้กูอยากรอดูสาธุ
เออได้เลยบวกสิบรอเลยทุกคนติดเปล่าคันนี้
ติดติดจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ
แล้วไงอ่ะ
Two thousand years later.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเอาเลย เอ๊ะ
น้ำออกอ่ะมึงคิดเอาว่ามันจอดจนน้ำออกอ่ะ
เอ๊ะ รถมันใช้ได้ว่ะทุกคนเอางี้สามพันห้าไปจบขาดตัวเลย
โอ้โหสามพันห้า
เอาขาดตัวเลยเดี๋ยว
ขอห้าพันแล้วกันพี่
กะจะซื้อล้อรถเลยนี่หว่า
สามหมื่นห้าหรือสามพันห้า ห้าพันพี่เอาไปหลังกระบะเลยเนี่ย
ใช่เหรอฮะโอ้โหเหี้ยแม่ง
อ่ะให้กุญแจรถเลยห้าพัน
สภาพสามพันห้า
น้องๆเอาคิดดูอ่ะมึงไม่ขับแล้วใช่ไหม
ไม่ขับแล้ว
ทำไมถึงไม่ขับอ่ะถามหน่อย
เอาเงินมาเติมเกมดีกว่าเนาะ
เออ
มันบอกว่ามันบอกว่ามัน
ซ่อมเองสบายกว่าอีก
เออ
ซื้อมาสามหมื่น
เออ
มันแต่งไปเพิ่มอีกสองหมื่น
เออจริงๆมันซื้อมาสามหมื่นจริง
ถึงว่าถามหมื่น
ใช่
ได้
มึงแต่งเพิ่มไปเท่าไหร่
สองหมื่นมันบอกมันจะขายห้าหมื่น สภาพเนี่ย
สองหมื่นในสภาพเท่านี้เหรอเนี่ย
เนี่ยมันบอกอ่ะ
ใช่
โอ้โห
มีอะไรแถมไหมอะไรเดิม
เออมีอะไรมีอะไรกู
บอกว่า
นู่นอะเต็มเลยน่ะ
นู่นน่ะ
โนหนาบู
จะเรียกว่าแถมเลยเฮ้ย
จอด
ชุดสีเก่าแถมเลยนะ
ข้างหลังนู่นอีกเหรอดูอ่ะ
โอ้โหโอ้ยมาดูท่อดูท่อดิใครมา
อ่ะ
นี่เขาใส่ท่อเจมอยู่นะอ้วน
เอาท่อเจมส์เจมมาสปอนอยู่แล้ว
เนี่ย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 
เนี่ยเต็มเนี่ยดูดิ
ของแถมมันอ่ะ
โอ้โห อันนี้คือของแถมใช่ไหมเนี่ยสภาพห้าพัน
ใช่ ใช่มีโลด้วย
ใช่
มีโลด้วย
มีหลอดไฟเลยนะแถมหลอดไฟเลยนะ
มีทุกอย่างอ่ะ
เอาง่ายๆเลยสำหรับราคานี้ถ้าเกิดกูไม่ค่อยชอบใจคนดูชอบใจขายเปล่าถ้าคนดูชอบใจอ่ะ
เออไม่ขายหรอก
ขายขายขายเพื่อขายเพื่อห้าพันเอง
ขายไปเถอะขายไปเถอะ
สี่หมื่นพอ
โอ้
โอ้เห็นไหมเห็นไหม
ไอพี่บูไอ้
อ้าวอุ้ยอุ้ยนั่นนั่น
สภาพรถมึงกันสี่หมื่น
ฝาลง เอางี้ที่ที่ถ้าสภาพที่กูเห็นประมาณนี้นะสตาร์ทมือทำเครื่องแล้วทำลูกแล้วประมาณได้ประมาณหมื่นเก้าสองหมื่นอันนี้ราคาจริงๆเลย
โอ้โห
อืมอันนี้ไม่โกหกให้มันเท่าไหร่
ไม่ไม่โกหกฮะ
หมื่นหนึ่งมันขอได้ไหม
ถ้าซื้อนะ
เออมีเล่มมีทะเบียนเอาไปเถอะหมื่นเดียวได้ใช้เงินด้วย
ครับ
ไม่เอาหรอก
เออไอ้เหี้ยไปเติมกาชาถูกมึงมึงได้
ถ้าถ้าสภาพอย่างนี้
เอ
เติมกาชาเลยนะร้อยลูกเลยนะ
อ
มึงเอาไปเติมจี
มึงจอดไปเนี่ยมึงจอดไปมึงได้ขับแน่เนี่ยห้าหกเดือนเนี่ยมึงเคยออกจากบ้านนึงไหม
ที เอเนี่ย เออ
ยี่อ่ะ
เฮ้ย
เหมือนเอ็มพี่ขี่อ่ะ
อ้าวเออน่ะเหมือนเอ็มมึงอะ
ขี่ได้ไงเจ้าของมันไม่มาซ่อมสักที
โอเคโอเคก็เอาง่ายเลยวันนี้ก็ได้มาเจอพี่ตาก็คิดถึงเหมือนเดิมนะครับเราก็มาหาเหมือนเดิมคือเพื่อนน้องๆหลายคนมันถามหาไงก็เลยแบบว่า
อย่าจี๊ดจ๊าด
อยากมาแข่งมาหาหน่อยแล้วเวลาเพื่อนกลับบ้านเพื่อนแวะเข้าหามาตี้ได้ไหมแบบมาหาได้ไหมล่ะ
ขับ รถรุ่นอะไรมาล่ะ
ขับรถแม่เอ่อรถกระบะครับ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
แล้วผมก็ขับแล้วขับ อาร์สามสี่นะ
ผมอาสามอาสามห้าไงที่สีส้มที่อยู่ที่บ้านใช่ของเราไหมน่ะ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นคือผมเช่าเข้ามาพี่
เช่ามาอยู่นานเนาะ
<laughs> เอาได้ไม่ได้เนี่ยถ้าเพื่อนมาหาแวะมาหาเนี่ย
ได้ได้เสมอครับได้เสมอ
แล้วแล้ววันนี้แปลกใจมากเลยวันนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าทำไมเพื่อนตื่นไวจังเลยเนี่ย
เอาก็แบบน้องๆมาปลุกไง
อ๋อน้องมาปลุก
ไม่มันมีนัดมีนัด
มีจะไปไหนวันนี้เพื่อนขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับติดติดรถไปด้วยได้ไหมครับเนี่ยได้ให้ให้คันแบบว่าเจ้าสีส้มเนี่ยคันเนี้ยครับ
ติด ติดอะไปได้แต่มันติดอย่างเดียวอะธนาคารอะน้ำมันไม่มี
ติดอะไร เอาต้องให้เติมเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ
เออตอนนี้ก็คือมีตังค์อยู่สองร้อยครับผม <laughs> ไปได้ไหมครับ
อร่อยนี่ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้างานหน้าเลยว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไอ้บู มึงเอาไม้มาฟาดมันดิ
บอกว่าอะไร
เขาบอกไม่เจอกันรอบหน้า
เออรอบหน้าก็ได้
โอ้อาโอเคก็กลับก็ได้
เฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเงารถไอ้หลุยไหมเนี่ยช่วยซื้อหน่อย
เสียใจว่ะ เอาเลยเลย ไอ้ตาไอ้เหี้ยสามพันห้าก็นั่นแหละได้ประมาณนั้นแหละ
อืมโอเคโอเค
ได้ อ่ะโอเคนะเอาเลยนะทางนั้นอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยเหี้ยน้องแม่งใจร้ายว่ะเอ้ย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววันวันหน้าเดี๋ยวกูไปหาถึงบ้าน
ได้เลยเอาแล้ววันนี้จะให้ไล่กูกลับเลย
เอางี้ทุกคนอย่าลืมนะที่มันบอกว่าถ้าแบบกดบวกสิบหรือบวกอะไรจะทำรถให้ผมอะทุกคนอย่าลืมกดนะ
เออ ได้ลืมกดเลยเฮ้ยแต่ว่าพี่ตานี่เขานับถือพระเหมือนพี่แบงค์เลยด้วยเฮียหลวงพ่อพอดวัดบางวัน <laughs> อันนี้ดูดอร่อยไหมครับเนี่ย
ไม่อร่อยครับ
อันนี้แบบบูชาตลอดเลยนะครับ
ไม่ก็เวลาเราไปดูดกับคนอื่นนะคนอื่นแบบเวลาดูดมันดูดเราก็ไม่กล้าขอใช่ไหมล่ะที่ขอคืนหน่อยขอคืนหน่อย
อ๋อ อ๋อก็เลยต้องห้อยเป็นส่วนตัวเลยหลวงพ่อพอดเออโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ด้วยอย่าลืมกดติดตามเสี่ยตะมาลีด้วยครับก็วันนี้ยินดีมากที่รู้จักโอ้โหดีใจครับได้เจอวันนี้แบบจัด พี อาร์ ทั้งสิบคนได้ไหม
ได้
พูดแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวมึงไปดูเลยเอาไว้ท้ายคลิปเลย
ได้ได้เลยโอเคเจอกันทุกคน see you again next ไปละเจอคลิปหน้าอย่าลืมบวกสิบมาเดี๋ยวผมจัดสภาพ เอ็ม ให้อยากให้แต่งอะไรบอกได้เลยทุกคนไป